สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินมาพร้อมกับรถกระบะทำมาหากินสภาพเยี่ยมสไตล์รถ Isuzu อีกหนึ่งคันนะคะ กับรถ Isuzu D-Max 2.5 DDI iTEC ตัว SX ปี 2005 ค่ะ รถสวยพร้อมใช้ชุดเล่มเอกสารพร้อมโอนเลยค่ะคันนี้ มีบริการทั้งเงินสดและบริการไฟแนนซ์ให้นะคะ รถขับไปแล้วกว่า 260,000 กว่ากิโลเมตร รถขับขี่ดีค่ะ สภาพเยี่ยมเลยค่ะคันนี้หน้าหลังได้บางเดิม ไม่เคยชนหนักนะคะน็อตโรงงานสวยเดิมแน่นๆรอบคันค่ะ สีเทาสวยใช้ได้ค่ะ ประมาณ 80% ได้เลยนะคะ มีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานโดยรวมถือว่าสวยใช้ได้เลยค่ะ เครื่องยนต์ดีเซล iTEC 2,500 cc DDI Turbo เครื่องยนต์สวยๆนะคะ สภาพดีอัตราเร่งดีค่ะ ระบบของเหลวปกติ เครื่องไม่ไอไม่ดันคานหน้าเดิมสวยๆเลยนะคะ น็อตซุ้มซอกตะเข็บเดิมแน่นๆไม่เคยถอดค่ะ แผ่นเพจเดิมอยู่ครบ ฝากระโปรงเดิมน็อตแน่นๆเลยค่ะ รถสวยขับขี่ดีพร้อมใช้เลยค่ะคันนี้ ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ชุดเครื่องเกียร์ช่วงล่างดีใช้งานได้สมบูรณ์ตามปกติ รถติดฟิล์มกรองแสงให้แล้วรอบคันนะคะ กระบะแม็กไลเนอร์พื้นกระบะสวยไม่มีผุ ท้ายเดิมสวยๆน็อตแน่นๆไม่มีขยับค่ะ กระบะท้ายมีรอยบุบเล็กน้อยตามสภาพการใช้งาน ล้อแม็กสวยๆยางดีพร้อมใช้ค่ะ ภายในสวยสะอาดเรียบร้อย พื้นที่ใช้สอยกว้างขวาง คอนโซลหน้าสวยครบ แอร์ฉ่ำๆเลยนะคะ พวงมาลัย power กระจกไฟฟ้า ระบบเซ็นทรัลล็อกค่ะ เบาะผ้าคู่หน้าสวยสะอาดกว้างขวางนั่งสบายเลยนะคะ เบาะแคปเป็นเบาะหนังสภาพสวยมากๆ นุ่มๆพร้อมใช้เลยค่ะ ชุดเล่มเอกสารพร้อมโอน คู่มืออยู่ครบนะคะ มาส่งต่อกันในราคาขายสด 169,000 บาทค่ะ ลูกค้าท่านไหนเครดิตดี อาชีพชัดเจนสามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะคะ ผ่อนเพียงเดือนละ 5,500 บาท 48 งวดค่ะ ท่านใดสนใจสามารถมาดูรถและมาทดลองขับก่อนตัดสินใจได้ที่บางบอน5ซอย5 กรุงเทพมหานครค่ะ สนใจโทรสอบถามได้ที่เบอร์ 0972436577 ค่ะ สนใจยังไงก็โทรกันเข้ามานะคะ
สำหรับวันนี้ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ แล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ